ถาม/ตอบกับนพ.อัศวะ พี่กุลแก้วถาม ช่วงนี้เบื่อจังต้องทำอย่างไรคะ โปรดชี้แนะ ตอบ เบื่อไม่เบื่อก็ช่างครับ ช่างหัวมัน ตามบารมีพ่อหลวงครับ แค่ยอมรับความเบื่อนั้น ความเบื่อคือพลังงานลบเก่า แค่อดีตที่เราเคยเบื่อ เขาแค่วนๆกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิธีแก้ เพียงอนุญาตให้เขาปะทุออกมา แบบไม่ไปกระแทกใส่ใคร ก็เบื่อแล้วไง และไม่ไปคิดปรุงต่อ เท่ากับเท่านี้ความเบื่อเก่านี้ก็จะสลายเป็นกลาง ลูกตุ้มแห่งกรรม เบื่อก็ไม่เหวี่ยงไปซ้ายสุดขวาสุดอีกเลย เขาจะสลายไปเอง และไม่วิ่งไปวนต่อคิวให้เบื่อเซ็ง วนมาในอนาคตอีกเลยครับ ใช้สูตรเดิมเลยจ้า ต้านผลัก อารมณ์ไหนๆจะคงอยู่ เพียงยอมรับเข้าใจเฝ้าดูจะหายไป ถาม มีอาจารย์บรรยายธรรมมาว่าเราอ่อนด้อยกับเรื่องวิปัสสนาเลยรู้สึกจิตมันหดหู่ตอบ เขาเล่นบทของเขา เราก็เล่นบทของเราจ้า ใครมาว่าเราแสดงว่าจิตเขาได้ลดระดับคลื่น ต่ำกว่าเราแล้วจ้า เราจะสนใจผู้ที่ระดับจิตที่ล่างกว่าเราไปทำไมกันล่ะครับ เมื่อเขาล้ำเส้นกล้าสอนเราว่าวิปัสสนาอ่อนด้อย นั่นจงสอนเขากลับ มองผู้อื่นเป็นเช่นไร จิตตนต่ำกว่าผู้นั้นเสียแล้ว วิปัสสนาล้ำเลิศแต่ไม่ช่วยยกระดับจิตตัวเองเลย จะมีประโยชน์อะไร สำคัญ เราบอกเขาเพราะแฝงเจตนาดีตีจิตตื่น หรือแฝงความสะใจระดับจิตเราก็เป็นไปตามนั้น สิ่งไหนเขาบอกให้เรารู้สึก พัฒนายกระดับจิตก็นำมาใช้ สิ่งไหนทำให้เราจิตหดหู่ ก็ดูเอามันเป็นประโยชน์ต่อเราไหม ถ้าไม่ก็แค่ถอยออกมาจ้า เราคงไม่ไปสนใจแมลงสาบที่เดินไปมาให้กวนใจเราหรอกเนอะ เราแค่เดินหนีและไม่สนใจให้ค่า หรือต้องเอาจิตลงไปเล่นให้เท่ากับแมลงสาบหรอกดีไหม ล้างพลังงานลบ ล้างพลังงานมืดจากต้นตอความกลัวอย่างไร ถาม แล้วถ้าเราเปิดใจยอมรับโรคภัยต่างๆที่คิดไปเอง อนุญาตให้เขาเข้ามาในตัวเรา จะทำให้เราป่วยจริงๆไหมคะ หรือจิตเราสามารถปรับสมดุลเองได้ ตอบ ใช่ครับ จิตจะปรับสมดุลของเขาเอง คิดลบ คิดกลัว เขาคืออัตตาตัวปลอมที่คอยปกป้องเราจากอันตรายมาหลายแสนปีแล้ว เขาช่วยเรานะ แต่อาจสวนทางกับจิตวิญญาณเท่านั้นเอง เมื่อเราตัดคิดสู่รู้สึก ก็คือตัดตัวปลอมให้ตัวจริงของเราได้เข้ามาดูแลอย่างเต็มกำลัง เพื่อให้เราได้วางใจให้สิทธิ์ในพระวิญญาณเป็นผู้ดูแลทั้งหมด ตัวจริงเขาก็จะจัดให้เต็มกำลังและสมบูรณ์ที่สุด ก็เขาฉลาดกว่าเราเยอะ ต้านผลักจะยิ่งคงอยู่ ยอมรับเข้าใจเขาจะหายไปเอง จิตดังโคนันทะ ชอบทำอะไรตรงกันข้าม ยิ่งคิดมากยิ่งทุกข์ พอเราท้าทายออกไป หนามยอกกับหนามบ่ง คิดมาสิ คิดมาเลย กลับไม่คิด บางคนกลัวจนถึง ขีดสุด ก็ระเบิด โอ๊ย อะไรกันนักหนา มาตามหลอกหลอนอยู่ได้ ฉันไม่กลัวโลกหรือกลัวอะไรแล้ว ปลงเบื่อกับการกลัวแล้ว เมื่อเผชิญหน้ายอมรับอย่างศิโรราบ อะไรก็จะเกิดก็ช่างหัวมัน โรคภัยหรือสิ่งที่น่ากลัวที่เกิดจากจิตใจของเราก็จะหายไปเอง เราหลายคนกลัวตาย แต่พอถึงขีดสุดของการตาย วินาทีนั้นเราก็สงบอย่างปาฏิหาริย์ ก็อย่าลืมสิ ลึกๆเราคือก๊อดนะ ในทางกลับกันหากเรากลัวหลอนกับโรคภัย กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ กลัวคุณไสยมนต์ดำ ผีสางนางไม้ หรือกลัวทุกอย่างที่เราไม่เข้าใจ เราก็จะกลัวไปก่อน หรือเราตอกย้ำให้ค่าสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะมีกำลังเหนือเราเช่นกัน ตามคำนี้เลย ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ เกลียดอ้วนดำก็ยิ่งจะเจอบ่อย ก็สมพรปรารถนาแต่งงานกับอ้วนดำไปเลย ยิ่งระแวดระวังติดเครื่องกันขโมยจนเกินงามสุดท้ายก็เรียกโจรเข้าบ้าน ดังแป้งน้ำสมใจนึกสมพรปากไปโดยปริยาย ไม่อยากเป็นโรคไม่อยากให้เกิดเรื่องเลวร้าย กลัวติดโรคก็ยิ่งเร่งปฏิกิริยาการเสกให้เข้าดึงดูดเข้ามาเร็วยิ่งขึ้น ก็เราคือพระผู้สร้าง พระผู้เสกเองนี่ เชื่อจนลงจิตใต้สำนึกเมื่อไหร่ กระบวนการเสกก็จะเริ่มทำงานเมื่อนั้น หรือเราเรียกง่ายๆว่าพลังแห่งกรรมปัจจุบันที่ควบคุมชะตาเราได้ถึง 80-90% นั่นอย่างไรล่ะ กระจกสะท้อนตัวเอง เคารพผู้อื่นดังเช่นเคารพตน คือการให้เกียรติตนเอง นั่นคือกระจกสะท้อนว่าเราเป็นอย่างไร ทำไมเธอใส่เสื้อผ้าแบบนั้นล่ะ น่าเกลียดจังต้องใส่แบบนี้สิ ทำไมเธอไหว้ศาลงมงายล่ะ ต้องรู้ต้องทำแบบนี้สิ เขาถึงเรียกคนฉลาดมีความรู้ ทำไมเธอกินเยอะปล่อยตัวอ้วน น่าเกลียดอย่างนี้ล่ะ ทำไมเธอเป็นกระเทยล่ะ สังคมเขาไม่ยอมรับ ทำไมต้องสัก ทำไมต้องเสือกความสุขของชาวบ้านด้วยล่ะ ทำไม ทำไม เพราะจิตเธอเป็นเช่นนั้น ระดับนั้น จึงเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วเข้าไปตัดสิน ดีเลวถูกผิด เพราะฉันรู้กว่าเธอ รู้มากกว่าแล้ว ทำอย่างนี้ได้ด้วยหรือ เพราะลึกๆ เธอไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายชีวิตเธอไง เธอจึงเป็นกระจก สะท้อนความเป็นตัวเอง โดยการไปกระทำต่อคนอื่น แปลกเนอะ สิ่งที่เราไม่ชอบ เรากลับไปทำกับคนอื่น มันแปลกไหมล่ะ เจ้ากระจกบานนี้ จิตตรงต่อฟ้าภายใน เรามักถูกสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ผิดหลักการ วงเล็บ อ่อนน้อมกับการรักตัวเองและการข่มคนอื่นนั้นต่างกัน วงเล็บปิด เมื่อมีคนเอ่ยปากชมเรา เราจะรีบบอกว่า ไม่จริงหรอก ฉันไม่เก่ง ไม่สวย ไม่รวย ไม่ไม่ไม่ ไม่หรอก แต่ลึกๆเราก็อยากเก่ง อยากสวย อยากรวยอยู่นะ เมื่อจิตภายในเราต้องการปากบอกว่าไม่ จักรวาลภายในจึงสับสน สรุปเธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันให้เธอไม่ถูกนั่นเอง เพราะการเสกคือตรีเอกานุภาพ คือคิด พูด กระทำ สามสิ่งนี้ครบพร้อม จิตจึงเสกให้เราได้ดั่งสมประสงค์ แต่อย่าลืม เสกทั้งบวกและลบได้เช่นกัน เช่น ฉันคิด เท่ากับเกลียดอ้วนดำ ฉันพูดบ่อยๆ เท่ากับฉันเกลียดอ้วนดำ ฉันกระทำเท่ากับมองหา จักรวาลจึงสรุปว่าเธอทำบ่อยๆ แสดงว่าเธอต้องการสินะ เราจึงเจอแต่อ้วนดำ เช่นนี้ตามที่จิตเราเสกไว้นั่นเอง สรุป ดังนั้นเมื่อใครชมเรา เราก็แค่บอกขอบคุณรับสิ่งดีๆมาบ่อยๆ ก็ยอดเยี่ยมแล้ว ไม่งั้นหากปากไม่ตรงต่อจิตแห่งฟ้าภายใน สิ่งดีๆแทนที่จะเข้ามาก็จะเป็นโมฆะไปนั่นเอง ด้วยรักนพอัศวะ